สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอก อภิวัฒน์ official นะครับสิเผลอเว้าลำเพลินอยู่ตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ลำเพลินแล้วนะครับ ตอนนี้เอกอยู่ที่ราศีสไลนะครับ อยู่ปตท.ราศีสไล กลับบ้านไงพี่น้อง กลับบ้านก็เลยก่อนสิเข้าบ้านก็เลยแวะซักผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยว ก็เลยมาทำคลิปแป๊บๆหนึ่ง พอฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวฮอดบ้านสิเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิไปคุยเล่นกับพ่อกับแม่ก่อนว่าอะไรยังไงสำหรับการที่เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็สำหรับการที่เริ่มต้นใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สังกัดเรียบร้อยนะครับ เอก อภิวัฒน์ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ตอนนี้เอกอะบ่ได้อยู่สาวน้อยแล้วนะครับ หลายๆท่านน่าจะรู้นะครับว่าเป็นอิหยังจั่งใดนะครับ แต่ว่าก็มันผ่านไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปอยู่ที่ใหม่กัน แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เอกนำนะครับ ในที่ใหม่ในบ้านหลังใหม่ ก็หวังว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้เอกแหน่เด้อ สิไปอยู่ไสก็ขอให้ฮักให้แพงกัน ให้เบิ่งแยงกันคือเก่านะครับ เดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีคิวงาน เอกก็จะอัปเดตคิวงานนะครับ ไกลๆๆพี่น้องไปให้กำลังใจนะครับ แต่ว่าวันที่ 3 สิงหาคมนี้นะครับ จะมีการไลฟ์สดนะครับของเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์ พร้อมกับเปิดตัวศิลปินเก่า ศิลปินใหม่ แล้วก็ศิลปินที่อยู่และก็สังกัดตอนนี้ในบ้านซานเล้านะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องแหน่ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยู่ร้อยเอ็ด อยู่ซานเล้า อยู่แถวๆซานเล้า อยู่แถวๆจตุนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำที่พักที่อยู่อาศัยอาหารการกินได้นะครับ เพราะว่าเป็นการย้าย <coughs> บ้านย้ายถิ่นฐาน ตอนอยู่สาวน้อยร้านประจำก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดนะครับ ไปก็คือไปประจำเลย แต่ว่าสาวน้อยจะมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกเลยก็คือเซเว่น โลตัส อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันอยู่ในเมือง ก็บ่ได้อยู่ในเมือง อยู่ในอั่นตำบล แต่เพิ่นเป็นตำบลใหญ่นะครับ ก็เลยมีเซเว่น มีโลตัส มีอิหยังหลายๆอย่างที่อำนวยความสะดวก แต่ว่าซานเล้าเอกก็เข้าไปวันนี้วันแรกนะครับ ไปสัมผัสสถานที่มื้อแรก หม้องแรก ก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปอยู่จั่งใด ไปพักไส ไปกิน หากินร้านเด็ดร้านดี ก๋วยเตี๋ยวร้านใดแซ่บ ตำบักหุ่งร้านใดแซ่บนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องในโซนจตุรพักษ์พิมานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด แนะนำมาแหน่เด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นลูกในบ้าน บ้านในสวนนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> โอ้ย อยากอาย เป็นกำลังใจให้เอกแน่นะครับ โอ้ บ่มี มีคนอยู่เลยบ่กล้าเว้านะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวยังไงถึงบ้านแล้วเอกจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ติดตามเป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณการต้อนรับ ขอบคุณทุกๆ อย่างเลย พี่น้องก็ให้การตอบรับดี แล้วก็หลายๆ คนก็รอลุ้นว่าจะไปที่ไหน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สังกัดที่ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ